สวัสดีครับคุยเฟื่องเรื่องภาษา Pipat Wongwiwat นะครับ งานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับบรมนาถบพิตรนะครับ ได้ ผ่านลุล่วงอย่างสมบูรณ์นะครับ และสมพระเกียรติอย่างยิ่งนะครับ เมื่อวันที่ 26 ตุลาคม พ.ศ. 2560 นะครับ ต้องขอชื่นชมนะครับทุกภาคส่วนนะครับที่ได้มีส่วนร่วมในการจัดพระราชพิธีครั้งนี้ได้อย่างยิ่งใหญ่ และ กลุ่มพสกนิกรชาวไทยนะครับที่มาร่วม แสดงความไว้อาลัยถวายความจงรักภักดีนะครับและทำให้บรรยากาศ ของพระราชพิธีในครั้งนี้นะครับ ยิ่งใหญ่มากจริงๆนะครับ ไม่เพียงเฉพาะ ประชาชนที่ได้เข้าไปร่วมพระราชพิธีที่ท้องสนามหลวงนะครับ ยังมีคนไทยอีกนับ10 ล้านคนนะครับที่ได้ มาร่วมนะครับงาน วางดอกไม้จันทร์นะครับ ใน พระเมรุมาตรจำลองทั่วประเทศนะครับ ยังมีคณะทำงานอยู่อีกคณะหนึ่งนะครับที่อยากจะเล่าให้ฟังนะครับก็คือกลุ่มที่ เป็นผู้บรรยายนะครับผ่านสื่อโทรทัศน์สื่อวิทยุนะครับ ซึ่งได้มาทำให้พระราชพิธีครั้งนี้ได้รับการเผยแพร่ไป ทั่วประเทศ และทั่วโลกนะครับ เป็นการนำเสนอข้อมูลเทิดพระเกียรติได้อย่างสมบูรณ์ทีเดียวนะครับ กลุ่มนี้ก็คือกลุ่มที่เป็นผู้บรรยายนะครับซึ่งได้น้อมเกล้า ถวายงานครั้งสุดท้ายนะครับให้กับ ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ ก็คือกลุ่มที่ภาษาอังกฤษใช้คำว่าเป็น commentator นะครับ กลุ่ม commentator นี้ได้มีการเตรียมงานนะครับ หลายเดือนนะครับก่อนที่จะถึง วันพระราชพิธีจริงๆนะครับบางท่านนะครับที่มีบทบาทสำคัญในการ ทำงานชิ้นนี้นะครับ ก็ได้เล่าให้ฟังนะครับว่า ตั้งแต่การคัดเลือกการทำงานนะครับและอารมณ์นะครับในการนำเสนอ เรื่องราวใน ขณะที่พระราชพิธีดำเนินอยู่นะครับ ผมก็อยากจะถือโอกาสตรงนี้มาสรุปเล่าให้ฟังนะครับเป็นความรู้คณะว่าการทำงานของ กลุ่มผู้บรรยายนะครับเป็นการทำงานที่ต้องมีความละเอียดแม่นยำนะครับแล้วก็ถูกต้องนะครับ ในรายการคุณพรอักษรนะครับนินจินดาซึ่งเป็นหัวหน้าผู้บรรยายของโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยนะครับ ก็ได้เล่าให้ฟังนะครับเกี่ยวกับความรู้สึกในการทำงานการเตรียมตัวนะครับการคัดเลือกนะครับ คนที่จะมาทำงานในครั้งนี้นะครับ คุณพรอัปสรนินจินดาได้พูดไว้ อย่าง น่าสนใจทีเดียวนะครับว่านอกจาก แน่นอนแล้วครับผู้ที่มาร่วมทำงาน ชิ้นนี้จะต้องเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ มีความรู้ความสามารถนะครับเข้าใจในลำดับขั้นตอนพระราชพิธีเรื่องราวของ ศิลปะวัฒนธรรมต่างๆเป็นอย่างดีแล้วนี่นะครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ผู้ที่มาทำงานในหน้าที่นี้ และในอีกบทบาทหนึ่งก็เป็นพระสงฆ์นิกร ของล้นเกล้ารัชกาลที่ 9 เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นความแตกต่างนะครับในการทำงานครั้งนี้ก็คือสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือต้องทำด้วยหัวใจครับ คุณพรอัปสรเล่าให้ฟังว่าการคัดกรองนะครับผู้ที่จะมาทำงานครั้งสำคัญที่สุดของประเทศไทยนะครับในคราวนี้ ได้รับการคัดเลือกกลั่นกรองนะครับอย่างละเอียดจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย จากคณะ กรรมการจัดงานนะครับ ซึ่ง คุณพรอัปสรเล่าให้ฟังว่า ทีมบรรยายนะครับที่ เฉพาะทีมภาษาไทยนี่นะครับ ก็จะได้รับการคัดเลือกในเบื้องต้นโดยเกณฑ์ว่าจะต้องมีประสบการณ์นะครับในการอ่านข่าวของพระราชสำนักมา เป็นอย่างดีก่อนนะครับแล้วก็ถึงจะมาพิจารณาคุณสมบัติอื่นๆนะครับ ก็เป็นการคัดกรอง กลุ่มบุคคลที่จะเข้ามาทำงานนะครับในครั้งนี้ ส่วนอีกท่านหนึ่งนะครับเป็นผู้บรรยายภาษาอังกฤษนะครับซึ่งมีประสบการณ์ในด้านการ บรรยายงานพระราชพิธีต่างๆมามากกว่า 11 ปีนะครับ ก็คือดร.รุ่งทิพย์ โชตินภาลัยนะครับ เธอเป็น คนที่จะต้องเตรียมงานต่างๆด้วยตัวเอง ก็เล่าให้ฟังนะครับในมุมของ ด้านภาษานะครับว่าการทำงานครั้งนี้ไม่ได้เป็นการแปลสดๆนะครับจากผู้บรรยายไทยแล้วก็เล่ามาเป็นภาษาอังกฤษนะครับเหตุผลเพราะว่า ความแตกต่างของกลุ่มผู้ฟังนะครับ กลุ่มผู้ฟัง การบรรยายเป็นภาษาอังกฤษนี้จะเป็นกลุ่มผู้ฟังต่างชาตินะครับ ดังนั้นการทำงานของดร.รุ่งทิพย์ก็คือว่าจะต้องรวบรวมข้อมูลซึ่งมีอยู่เยอะมากที่เป็นภาษาไทยนะครับ ซึ่งแน่นอนละครับด้วยความแตกต่างของวัฒนธรรมความเข้าใจนะครับในความรู้สึกต่างๆของผู้ชมซึ่งเป็นคนต่างชาติส่วนใหญ่นี้เขาจะไม่ได้เข้าใจลึกซึ้งเหมือนคนไทยนะครับซึ่งอยู่ในเหตุการณ์ มีการซึมซับความรู้สึกกับองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาเป็นเวลานับ10 ปีเพราะฉะนั้นหน้าที่ของดร.รุ่งทิพย์ก็คือจะต้องนำข้อมูลชุดใหญ่นี้มากลั่นมากรองนะครับแล้วก็เลือกเอา ในส่วนที่ เข้าใจได้นะครับสำหรับคนต่างประเทศนะครับ เมื่อเข้าใจบริบทหรือเข้าใจ context ตรงนี้แล้วเธอก็ต้องมาย่อยนะครับมาจัดกลุ่มให้ เป็นข้อมูลชุดใหม่นะครับก่อนจะแปลมาเป็นภาษาอังกฤษ แล้วจัดข้อมูลเป็นกลุ่มๆเพื่อที่จะมาใช้บรรยาย ตั้งแต่เริ่มพระราชพิธีจนเสร็จสิ้นนะครับ ซึ่งเธอเล่าให้ฟังว่าการที่ทำงานตรงนี้ ข้อมูลเหล่านั้นเป็นข้อมูลที่ต้องพูดนะครับในแต่ละช่วงขั้นตอนแต่ความสามารถความ ที่จะต้องทำนะครับให้สมบูรณ์อีกอันหนึ่งก็คือการเชื่อมโยงข้อมูลการเติมเสริมนะครับบรรยากาศต่างๆนะครับที่ผุดขึ้นมาในระหว่างพระราชพิธีนะครับ เพื่อที่จะสร้างความเข้าใจนะครับให้ผู้ชมต่างประเทศเนี่ย ได้เข้าใจเหตุการณ์ที่กำลังดำเนินไป ฝรั่งอาจจะไม่เข้าใจนะครับในวัฒนธรรมไทยนะครับ นั้นการคิดวิธีคิดของผู้ชมในมุมของคนต่างชาติผู้บรรยายก็จะต้องเข้าใจในจุดนี้ด้วยนะครับ เขาจะต้องเข้าใจที่มาที่ไปซึ่งผู้บรรยายจะต้องเป็นผู้มีหน้าที่ให้ข้อมูลนะครับ แล้วสิ่งหนึ่งที่ดร.รุ่งทิพย์พูดไว้ประทับใจผมมากก็คือว่า เขามีความรู้สึกว่านอกจากจะเป็นผู้บรรยายที่จะต้องทำตามหน้าที่แล้วเนี่ย เขามีความรู้สึกว่าผู้ที่เข้ามารับชมนี้เสมือนกับเป็นแขกของประเทศไทยนะครับดังนั้นการที่เราสามารถเข้าใจ แล้วก็สามารถต้อนรับนะครับแขกบ้านแขกเมืองนะครับที่จะมาตั้งใจเฝ้าชมพระราชพิธีนี้จะต้องทำอย่างมีความตั้งใจแล้วก็มีความเข้าใจนะครับถึงกลุ่มผู้ฟังต่างชาติด้วยนะครับ และสิ่งที่ ดร.รุ่งทิพย์มีความ ตั้งใจเป็นเป้าหมายในการทำงานครั้งนี้เลยว่า ทำอย่างไรที่จะสื่อให้คนต่างชาตินี้เข้าใจเหตุผลว่าทำไมคนไทยถึงรักในหลวงมากมายขนาดนี้ครับสำหรับอีกท่านหนึ่งเป็นสุภาพบุรุษนะครับชื่อคุณพิญโยรุ่งสมัยนะครับ ท่านผู้นี้เป็นผู้ที่ทำหน้าที่เป็นผู้บรรยาย ผ่านทางสื่อวิทยุนะครับ ซึ่งก็เป็นผู้ที่มีประสบการณ์นะครับผ่านงานพระราชพิธีนะครับสำคัญมาเป็นเวลายาวนานนะครับ คุณพิญโยเล่าให้ฟังว่าการทำงาน เป็นผู้บรรยายของวิทยุนี้แตกต่างกับผู้บรรยายทางโทรทัศน์นะครับเนื่องจากว่า เหมือนกรณีพระราชพิธีในครั้งนี้ผู้บรรยายภาคภาษาอังกฤษภาคภาษาไทยนี้จะทำงานในห้องทำงานชั่วคราวซึ่ง ตั้งอยู่ที่ในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์แต่ในขณะที่ผู้บรรยายผ่านสื่อวิทยุนั้นจะต้องฝังตัวในพื้นที่จริงนะครับซึ่งคุณพิญโยเล่าให้ฟังว่ากลุ่มผู้บรรยายนี้ได้ มีการวาง บุคคลนะครับกระจายไป ทั่วบริเวณท้องพิธีสนามหลวงนะครับเพื่อที่จะเก็บบรรยากาศข้อมูลต่างๆและสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าการเป็นสื่อผู้บรรยายวิทยุนี้การอยู่ในพื้นที่จริงจะต้องสามารถที่จะ นำเสียงนะครับต่างๆที่เป็นบรรยากาศโดยรอบเสียงประชาชนเสียงต่างๆในพระราชพิธีสดๆนะครับ บรรยายไปพร้อมกับการถ่ายทอดวิทยุนะครับความแตกต่างที่คุณพิญโยเล่าให้ฟังก็คือว่า ผู้ที่สื่อสารผ่านทางเสียงนะครับ จะต้องสามารถที่จะทำให้ผู้ฟังเนี่ยเกิดจินตนาการนะครับกับสิ่งที่ผู้บรรยายเห็นภาพนะครับโดยใช้เสียงในการบรรยายนะครับ เมื่อถูกถามว่าความยากนะครับในการทำงาน บรรยายพระราชพิธีครั้งนี้สำหรับคุณพิญโยเอง คืออะไรนะครับ คุณพิญโยก็เล่าให้ฟังว่า ในบทบาทหนึ่งตัวเองเป็น ผู้ที่มีหน้าที่บรรยาย แต่ในอีกบทบาทหนึ่ง ผู้บรรยายเองก็เป็นพระสงฆ์นิกรนะครับที่มีความ รู้สึกลึกซึ้งมีความรู้สึกกับในหลวงรัชกาลที่9เช่นเดียวกับผู้ฟังนะครับ เพราะฉะนั้นในบางอารมณ์บางช่วงบางตอนนะครับก็มีความรู้สึกสะเทือนใจนะครับเพราะฉะนั้น ความ พยายามที่จะต้องประคองน้ำเสียงนะครับในช่วงเวลาที่อารมณ์ของผู้บรรยายเองก็ไปไม่ไหวนะครับก็จะต้องพยายามทำให้งานออกมาดีต้องพยายามที่ประคับประคองนะครับซึ่งในการทำงานจริงคุณพิญโยเล่าให้ฟังว่า ก็มีเพื่อนนะครับผู้บรรยายนะครับในบางอารมณ์ที่ผู้บรรยายหลักนี้ เกิดเรียกว่าหลุดนะครับผู้บรรยายร่วมนะครับก็ต้องมาช่วยเสริมนะครับคุณพิญโยก็บอกว่าก็คงต้องสลับกันร้องสลับกันพูดนะครับในบรรยากาศอย่างนั้นนะครับส่วนดร.รุ่งทิพย์นะครับก็เสริมนะครับว่าประสบการณ์ในการทำงานในบรรยากาศลักษณะเช่นนี้นะครับก็มีอยู่หลายครั้งนะครับที่เกิด อารมณ์ที่ พูดไม่ออกนะครับ ซึ่งถ้าบอกว่าทั้งทีมเกิดมีใครที่จะมีอารมณ์อย่างนี้ขึ้นมาก็จะตามๆกันเพราะฉะนั้น ทีมงานนะครับจะต้องมีสตินะครับที่จะผลักดันให้งานบรรยายนี้ให้ผ่านไปได้อย่างราบรื่นนะครับสำหรับการเตรียมข้อมูลคณะผู้บรรยายเล่าให้ฟังว่าได้มีการเตรียมข้อมูลนะครับล่วงหน้าเป็นระยะเวลาหลายเดือนนะครับ ทั้งการที่ ผู้จัดงานนะครับมีการจัดอบรมให้ข้อมูลผู้บรรยายในทุกแง่ทุกมุมนะครับ แล้วก็รวมทั้งเชิญอดีตข้าราชการกรมศิลปากรนะครับกรมประชาสัมพันธ์นะครับและผู้มีประสบการณ์ มีข้อมูลเกี่ยวกับพระราชพิธีนะครับวัฒนธรรมไทยต่างๆนะครับมาให้ความอบรมกับคณะผู้บรรยายนะครับล่วงหน้านะครับสำหรับลักษณะของห้องทำงานของผู้ที่ บรรยายผ่านโทรทัศน์นะครับ ในการครั้งนี้ทางผู้จัดงานได้จัดห้องทำงานอุปกรณ์ต่างๆนะครับเป็นห้องบรรยายถ่ายทอดสดนี้ ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ ซึ่งก็เป็นความรู้ไว้นะครับว่าเนื่องจากการทำงานของ กลุ่มผู้บรรยายไทยกับกลุ่มผู้บรรยายภาษาอังกฤษนั้นทำงานไม่ได้เกี่ยวกันเลยคือแยกห้องกันทำเลยนะครับโดยที่ห้องทำงานของผู้บรรยายภาษาอังกฤษนี้เป็น Commentary in English ก็เป็นห้องหนึ่งแล้วก็ in Thai เป็นอีกห้องหนึ่งนะครับ ก็เป็นข้อมูลที่จะได้เห็นภาพของคนที่ทำงานในลักษณะแบบนี้นะครับครับก็เป็นข้อมูลอีกด้านหนึ่งของผู้ที่ทำงานให้พระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช บรมนาถบพิตรครั้งนี้ผ่านไปได้อย่างสมบูรณ์นะครับแล้วก็เป็นกลุ่ม อีกคณะหนึ่งนะครับที่ได้น้อมเกล้าถวายงานเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้ขจรกระจายไปแล้วก็สร้างความเข้าใจที่ถูกต้องให้กับคนทั้งโลกนะครับ ก็ในนามส่วนตัวนะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับทั้ง กลุ่มผู้บรรยายทั้งวิทยุทั้งโทรทัศน์นะครับที่ได้ทำให้ งานครั้งนี้ประสบความสำเร็จนะครับและสมพระเกียรติ ล้นเกล้ารัชกาลที่ 9 ครับ พบกันใหม่คราวหน้าคุยเฟื่องเรื่องภาษา Pipat Wongwiwat ขอบพระคุณที่ติดตามครับ